เดือนนี้มันประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ จะกี่ล้านบาทมันก็ซื้อเวลา 3 เดือนที่ผมหยุดนี้ไม่ได้ เป็นความใฝ่ฝันผมเลยที่อยากจะมีลูกสาว ที่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ผมฝันมันมาตลอด ผมจะเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าที่แบบทิ้งภาระให้อยู่กับเขาคนเดียว ให้เขาแก้ปัญหาอยู่คนเดียว ถ้าจะให้เธอดูแลลูกคนเดียวก็จะหนักเธอเกินไป ก็ถูกต้องแล้วครับที่เป็นผมอีกแรงต้องได้มาช่วยเธอ สวัสดีครับ ผมบุ๊ค ศุภกาญจน์ครับผม วินาทีที่เห็นหน้าลูกสาว เรารู้สึกแบบได้กลิ่นของฤดูกาลใหม่ดีใจมากที่สุด และที่ดีใจมากไปกว่านั้นก็คือแบบเธอแข็งแรงปกติสมบูรณ์ดี ผมตั้งชื่อลูกสาวว่าแตงหวานครับ ก็อยากให้เธอเป็นผู้หญิงที่สดใสครับและชื่อน้องอ้ายครับ อายุห่างกันประมาณ 4 ปีได้ครับ ผม 28 อ้ายน่าจะประมาณ 24 จริงๆผมวางแผนมากับภรรยาก็ตั้งแต่ตั้งท้องแรกๆ ถ้าใกล้ถึงกำหนดคลอดเมื่อไหร่ผมก็จะขอทางผู้จัดการหยุดรับงานให้ 3 เดือน ใน 3 เดือนนี้ผมตั้งใจที่จะมาดูแลลูกกับภรรยาครับผมอยู่กับเขาเลี้ยงเขาทำในสิ่งที่พ่อคนหนึ่งสมควรทำผมไม่อยากทิ้งหน้าที่ตรงนี้ให้กับภรรยาแค่คนเดียวครับแบบเธอก็เพิ่งผ่าตัดมา ถ้าจะให้เธอดูแลลูกคนเดียวก็จะหนักเธอเกินไปครับก็ถูกต้องแล้วครับที่เป็นผมอีกแรงต้องได้มาช่วยเธอ ถ้าผมไม่หยุดนี่ลูกเมียเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงวะถ้าเราแบบไม่มาดูแลเลย ผมจะเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าที่แบบทิ้งภาระให้อยู่กับเขาคนเดียว ให้เขาแก้ปัญหาอยู่คนเดียว 3 เดือนนี้มันประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ ไปทัวร์คอนเสิร์ตตามปกติ รับงานปกติ จะกี่ล้านบาทมันก็ซื้อเวลา 3 เดือนที่ผมหยุดนี้ไม่ได้ เอาตามความเป็นจริงหยาบๆเลยเงินก็จำเป็นไม่มีใครไม่ต้องการมัน เพียงแต่หนึ่งชีวิตคนเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่เราจะได้เวียนวนมาสัมผัสเรื่องแบบนี้สำหรับผมนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ว่าได้ เป็นความใฝ่ฝันผมเลยที่อยากจะมีลูกสาว ที่อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ผมฝันมันมาตลอดการที่มีซึ่งกันและกันอยู่ณตรงนี้มันย่อมดีกว่า ก็อยากจะทำหน้าที่พ่อหน้าที่สามี หน้าที่หัวหน้าครอบครัวให้ดีที่สุดครับชีวิตประจำวันทุกวันนี้ก็จะมีทั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวครับพ้นจาก 3 เดือนนี้ไปก็รับงานปกติ แล้วก็จะจิ้มวันหยุด mark วันหยุดรักษา balance เอาไว้ครับทำงาน 4-5 วันแล้วก็ได้กลับมาบ้านหาครอบครัว ก็จะไม่รับแบบให้มันแน่นเต็มเดือน ครอบครัวคือ <coughs> พลังใจครับครอบครัวคือ ทุกอย่างสำหรับผมครับ ผมไม่ได้วางแผนอนาคตลูกเลยก็คงแล้วแต่เขาจะเลือกชีวิตเป็นของเขาจะไม่ก้าวก่ายครับผมแต่จะประคับประคองดีและไม่ดีก็ต้องประคับประคองสอนเขาบอกมีประเด็นนี้เหมือนกันที่คุยกับภรรยาคุยกันกับภรรยาว่าเราจะเลี้ยงลูกในเวอร์ชั่นแบบไหนกันเราอยากให้เขาโตมาเป็นเด็กที่ฉลาดเป็นเด็กที่เก่งหรือเป็นเด็ก ประเภทไหนเราต้องอ่านหนังสือให้เขาฟังหรือเปล่าเราต้องนู่นนี่นั่นให้เขาฟังหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเรามาตอบคุยกันเราจึงได้คำตอบออกมาแล้วว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงก็ได้ให้เขาเติบโตขึ้นมาแล้วให้เขาเป็นเด็กที่มีความสุขเลี้ยงให้เขามีความสุขผมอยากให้เขาเป็นแบบนั้นอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกเขาจะอยู่ในสถานะไหนหรืออาชีพไหนอนาคตยังไงถ้ามันเป็นความสุขของเขาผมก็มีความสุขด้วยอยากจะเลี้ยงให้เขามีความสุขความสุขมันอยู่ที่วิธีคิดอยากจะให้เขามีวิธีคิดที่ดี